วันละนี่บวชชี
ค่ะหลวงพ่อก็จะบวชให้แล้วค่ะ
ก็เดินหน้าละ
ค่ะ
บวชได้ละเนื้อมันเราอยากกลับไปแล้ว
ทำไมล่ะจ๊ะลุง
ยังแต่พอโอบาทตั้งเพมีการอุกกันปนจุดกลางอนาจารกันไม่ยุติเดียว ท่านลูกสาวลุงดิกกันคนผีเผือนตกหลากแล้วแล้วล่ะ
ใครเป็นผู้ที่ฉุดกล้าลูกสาวลุงดิกล่ะ
ในปานบักพวกคนใหญ่เบ้
แล้วทำไมที่ไม่เอาเรื่องมันล่ะ
อยากเกี่ยวเรื่องมันกันละเนอะแต่ว่ามันมาพูดคู่ไว้ ว่าถ้าลุงทำเรื่องนะมันนี่หลักยิงเนี่ยมั่งในมั่ง ลุงเลยไม่กล้าทำพอดีมันปาลูกสาวของลุงไปไหวห้าคืนแล้วมันปล่อยให้กลับพอลูกกลับมาตึงลุงทำมาปั่นปลื้มมั่งอะลูกลูกว่าไม่ปลื้มก็ ปัดรางมันไปด้วย ยำแหม่มมันนะ บวชจะละนะ
ค่ะ แล้วลุงมาธุระอะไรบ้างล่ะ
ลุงก็ไม่ใจรู้ว่ามาธุระได้ก็มาเผื่อนก่อนนี่
นี่คุณมาดน และคุณมาดนไม่เจอกับคุณดารุณีเหรอ คุณดารุณีก็เพิ่งออกไปจากวัด
ทำไมที่จะไม่เจอ ก็เพราะเจอน้องนี้แหละที่ฉันจึงมาหาแกอีนางดวงแข
แกน่ะรู้สึกว่าเลวขึ้นมามาก แกทรยศกันทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ชายของแกเสืองูไทยไปปล้นบ้านของเรายิงพ่อเราขาทะลุแล้วก็ฆ่าผู้ใหญ่จันพ่อของมานิดถึงตายทีนี้แกมาเป็นคนใช้น้องสาวของฉันภายในวัดบางอารามแกกลับมาเป็นผู้หญิงทรยศอีก ยุยอนพระภายในวัดบางอารามไปขับไล่น้องสาวของฉันให้ออกจากวัด ยุยอนชาวบ้านในชวนกันด่าว่าน้องสาวของฉันอย่างสาดเสียเตเสีย น้องสาวของฉันหน้าไม่ด้านมาอย่างแกหรอกอีนางนางดวงแขแม่นางทรยศ
ฮะ
นี่คุณมาดน ทำไมที่คุณจะต้องมาใส่ร้ายฉันแบบนี้ล่ะ
หยุดดีกว่าอีนางดวงแข ไม่เพราะแกคนเดียวน้องสาวของฉันจะต้องได้แต่งงานกับพระวงศ์นรินทร์ อีนางทาส
ดูที่กาหลวงหลำทำไมที่คุณจะต้องใส่ร้ายดวงแขแบบนี้ล่ะ
ผิดแล้ววันทุกวัน สุมาออกใจละดวงแก้ว อีตานี้ไม่จำโลเรื่องก็ไม่จำอโรมันน้องเจ้ามึง ว่าเจ้าตึงเตือนตึงงูก้าวไหวพระรู้จัดเรื่องของมันเรียนแต่นั่งตื้อแต่น้องมึงก็โดบาท ก็แลกกันหมดแล้วนะ น้องล่วงนาดินก็เล่อาจารย์ก็เล่กูก็เอ็นลูกโตก็เอ็น เดี๋ยวอีจิ้มมาพอ อีจิ้มไม่แก้ ความบ้าควันเลยไม่ต้องวาย แต่ทุกมาใส่ละดอกแค่มีทุกเรืออีท่านี้ไม่จะมอรอมาดองมึงที่เรา ว่าแล้วปล่อยจิ้มกูนะ หมอกใจเท่านี้โปรโปรมันจะโมโรที่เรานี่หลวงพ่อพ่อจะพาดวงแขกกลับไปบ้านแล้วพ่อไปตะกัวอะไรมันไป
แต่ถ้ามันไม่ไปอย่าพามันไป ไปก็ผมพาที่หลวงพ่อไม่ไปก็ผมพา เพราะมันเป็นคนใช้ในบ้านของผม พ่อแม่ของมันเป็นหนี้เป็นสินพ่อผมอยู่ ทีนี้มัน ต้องมาทำงานแทนหนี้สินที่พ่อของมันติดค้างพ่อผมอยู่ ก็ติดกันเท่าไรที่ต้องเอาเด็กมาจ่ายตั้งฐาน ฮะ กดย้ายก็ติดกันแต่กดย้ายในเรื่องไรของเด็กอะ อันนี้มันเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของพระ ควังอยู่กันเหรอ ตัวใหญ่ใส่ปลาเอิ้นได้นะอย่ามาอย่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 าใส่ปลานี้นะคุยบอกกันนะน่าดูแล้ว รูปโจจริงเลยพอล่วงงั้นนั้น แต่โอ้งมันนี่กูไม่ยุ่งกับแม่น้าปนั้นนะ ยิงอีแทงกันไม่รู้แล้วกว่าบ้ากันต่อยกูไม่เอาพืช ต่อต่อยยากนี่ ถ้าเป็นมวยเป็นไรต่อยกันร่องยกแล้วไม่รู้หน้าก็อยู่ไหนฮะไม่พบในนางแกพลื้นาย แล้วรูปมัดนักงั้นกันเลยอยู่ไอ้เทพก็ไหวเทพมึงมัดปนันนั้น แต่ผมว่าในตั้งที่ดีลงละมึง อย่าไปยุ่งกับก็ดีว่าหลวงพ่อที่เหลือดวงแก่ด้วยค่ะอยากให้ดวงแก่ติดมือมันไปนะหลวงพ่อ เฉยๆตะละ คำว่าลั่น ปลอดภัยทุกอย่างตะล่วงล้ำยังไงใจแหบๆอยู่ปานนี้ ให้ลั่นเจ็บใจได้เลยแล่ที่ว่าพระล่วงล้ำนี่โทคนไม่โทคนเออ ผมว่าในตั้งที่ดีอย่าไปยุ่งตะล่วงล้ำนี่มันเป็นเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของพระ พระเราตื้อเบก้าวางเจ้ยไม่ยินดีไม่ยินได้ดีว่าในหลวง เออแต่ล่วงต้องพูดพนันการุณาล่วงต้องไปพูดให้ไกลมือผมนักคิดไปล่วงไปไป ก็โตนะ ที่เราผมมีเตียวไหวไปเตียวโตก็ ฟันล่วงก็ไม่ไกลจับอยู่แล้ววัน นี่พระ ฮะ ชาวบ้านตกทุกข์ได้ยากพระตื้อเบก้าวางเจ้ยไม่ยินดีไม่ยินร้าย แต่ถ้าชาวบ้านก็รวมหัวกันตื้อเบก้าวางเจ้ยไม่ใส่บาตรแล้วพระแตกเหลือแร่พอมีตั้มเลยสิ อ๋อลูกต้องพูดวันนั้นไม่ถูก คดีเด็กเข้ามาอยู่ในวัดนี้ ถ้าไม่พึ่งพระเลยพึ่งใครถ้าพระมาช่วยเหลือแล้วก็ได้ช่วยอะ คดีลาดดวงแก้เด็กดีตายนี่คุณนึกถึงโลกล้านเราเลยที่ เด็กดีดีปนี้ถ้าติดมือพองั้นมันตกเป็นเยื่อกรรมอารมณ์ไม่พกเร็วเร็วตามปนี้ต้องสร้างอนาคตของเด็กแม่ลงตกไปตามดิเลย ผม ถ้าคุณพูดแบบนั้นคุณไปพูดได้ไกลผมมาไปไปให้ดูเถอะ คุณไม่รู้ก็คุณไปได้พอนะเพราะมีรู้เอง ถ้าปนนั้นกับผมอยากแรงมันถ้าคุณไม่แรงได้ดีคุณไม่จับตัวคุณ อ๋อนี่ คนที่เอาเปรียบคน สุกตุกตูราเล่นก็ไปพึ่งชาวบ้านนังเพ เวลาชาวบ้านเดือดร้อนนี่พึ่งปลาปลาตู้เบก้าบางเจ้ยหน้าตบเหมือนกันพอดี บอกว่าผมไม่แรงแล้วนะ ว่าไงแม่ดวงแขฉันต้องการจะพาแกไปเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไปหรอกค่ะ
จัดการฉุดพามันซะเลยดิเพื่อนพูดไปเสียเวลาเปล่าๆ
แล้วจะมาดนความงาต้นรู้สึกว่าไม่พอจริง แล้วจะมาดนความงาต้นรู้สึกว่าไม่พอจริง เหมือนจะกล้าชีวิตในตัดใจ ฟังเสียงพระที่เตียงตาไม่พอใจต้องกลับไปชุดกลาง ดวงแก้วตาบาด
โอ้จริงกูไม่ยุ่งคุยไปก่อนแล้ว ว่าไงแม่ดวงแขฮะ ฉันบอกว่าฉันจะพาแกไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไปหรอกค่ะ
ไปก็ฉันพาไม่ไปก็ฉันพามา
อ๋อหลวงพ่อ
หลวงพ่อ นี่มันเรื่องของชาวบ้านนะหลวงพ่อไม่ใช่เรื่องของพระ ในทางที่ดีหลวงพ่ออย่าเพิ่งติดตามไปเป็นอันขาด ถ้าขืนติดตามไปผมจะไม่รับรองความปลอดภัยในชีวิตของหลวงพ่อ ลาก่อนที่หลวงพ่อ รอบต้องไปบอกพระทุกๆองค์ในวัดได้ได้ดูกันหัวกัน ไปอะ บอกว่าลาดดวงแค่โชคลาภเสียแล้วไปเร็ว จะพาควันมาผมแล้วกัน ไม่ตั้งใจ ไม่เออ ถ้าพระขึ้นไม่รู้คนต่อไปในวันข้างหน้าวัดบางอารามชาวบ้านต้องชิงชาติ ร้องกันแน่ที่ว่าพระ หลวงพ่อผมบอกว่าอย่าตามมาหลวงพ่อกลับไปที่กลับไป อย่าเล่นพื้นกันแต่ปลาไม้พื้นเลย มาควันโลกโลกลากกันดีว่ามานะ อย่าเล่นพื้นนะ เอายิงมายิงมาก็ได้ไม่รู้ควังยิงมา เออกูก็กูเจอตู้ว่ากูเอาคนในหูเหมือนกันนี่ ก็พยายามมากันนี่ตายลูกหลานมาเป็นคอ ใจมันร้ายมาก ดวงแข อาตมาเป็นพระเป็นสงฆ์อาตมาช่วยเหลืออะไรเธอไม่ได้หรอก แต่อาตมาจะติดตามไปดูเหตุการณ์ของเธอทุกระยะนะดวงแข ฮะในไกลไรอยากจะมาล้างยิ่งไหนวะ จ่าโอบาไปบอกนี่ไต่องมัน พวกโอบาปนิมต้องไต่องมาล้างยิ่งในวัดอย่าพามไป อย่าพามไป อย่าบุกเข้าไปลง เมื่อต้อยมาเตี้ยต้อยมาเตี้ย อย่าก้าวไปตะลงน้ำหญิงกลัวหญิงกลัวมันอยากกลัวตองเดินแปดจวนต้อยมาเตี้ยลงน้ำ อย่ามาย่อพอล่วงอย่ามาย่อมาย่อไร เฮ้ยพอล่วงผมมาเพื่อนก็นี่มาเพื่อนเราควัน ควันไอ้ตาย
ฟังฉันก่อนสินายมาดน ฉันเหนื่อยไปไม่ไหวแล้ว
มา
ฟังฉันก่อนสิ พาฉันไปไหน
เดี๋ยวแกจะรู้ว่าพาไปไหน ห่างไกลจากบ้านผู้เรือนคน เธอจะต้องตกมาเป็นเหยื่อกามอารมณ์ของฉันแม่ดวงแขนนักทรยศ
ไอ้สัตว์ฆ่ากูสิ
ไม่ บอกว่าจะติดตามมานะหลวงพ่อกลับไปที่ ครั้งนั้นเสืออุทัยเสือนุ้ยและเสือเท่ง หลบหลีกเจ้าหน้าที่เข้ามาอาศัยอยู่ในกลางป่า ได้ยินเสียงปืนดังมากเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่จะต้องต่อสู้กับพวกโจร คิดจะหลีกหนีเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ใช่เรื่องของตน นี่ลุง เสียงปืนมันดังมากนะลุงนะ น่ากลัวเจ้าหน้าที่จะต้องต่อสู้กับพวกโจรแน่ ยิงกันจังเสียเสียเลย เสียงปืนแค่ดังผมว่าน่าเป็นปืนเจ้าหน้าที่เออต้องเป็นปืนดามาให้เราโรเพื่อว่าปืนดามานี่เป็นดังแน่นๆในทางที่ดีผมว่าเราลบหลีกไปก่อนดีว่ากับผมไม่ใช่เรื่องของเราใช่ที่ลุงเราลบหลีกไปก่อนดีกว่า ถ้ามันมาทางนี้เราจะไม่ปลอดภัย หลีกไปที่ก่อนดีไม่ลุงแท่งหลีกไปดีว่ากับไม่ใช่เรื่องของเรา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะ ไม่ใช่ปืนเจ้าหน้าที่แต่แล้วล่ะลุง ผู้หญิงก็ขอความช่วยเหลือ ผู้หญิงจะต้องอยู่ในเขตอันตราย เราในฐานะผู้ชายอกสามศอก จะต้องช่วยเหลือผู้หญิงสิลุง ถ้าปะนั้นเราต้องลักยิงอยู่ตรงนี้ดีว่า บางทีมันอาจจะไม่พามาทางนี้ และผู้หญิงจะไม่ปลอดภัย ไปช่วยผู้หญิงมาตะลง ไปช่วยผู้หญิงกันหน่อยมา เข้ามาใกล้จำได้ว่าเป็นน้องสาว ถูกฉุดคล้าโดยน้ำมือของนายมาดลลูกชายเศรษฐีกำพลพ่อค้าใหญ่บ้านมหาการ มันมีอาวุธที่แหลมคม เข้ามาทิ่มแทงลงบนดวงใจของเสืออุทัยเมื่อเห็นน้องสาวถูกฉุด ตกอาวุธออกจากฝักโดยไม่ทันรู้ตัว แล้วก็เล็งไปที่เรือนร่างของนายมาดลทันที มาดลไอ้ผู้ชายใจสัตว์ มึงดูถูกผู้หญิงจนเกินไป มึงมีน้องสาวแต่เสืออุทัยไม่เคยทำตัวน้องสาวของมึงแบบนี้หรอก มึงทำตัวน้องสาวกูได้กูฆ่ามึงได้ตายซะเถอะมาดล ถ้าจะยิงตุ่มตีตุ่มมากกลัวว่าจะถูกน้องสาว ฝีมือที่แม่นยำเล็งไปที่เรือนร่างของมาดล แต่กระสุนพลาดเป้าหมายไปซะแล้วเพราะเป็นห่วงชีวิตของน้อง ทำให้กระสุนไปถูกที่ต้นแขนของมาดลจนแขนทะลุ มาดลรู้ดีว่ามีผู้มาช่วยเหลือดวงแขวางผู้หญิงแล้วก็วิ่งหลบหลีกไปทันที โอ้ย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  ฮะมึงวิ่งไปไหนอะมาดล เฮ้ยไอ้ดิกเลยกูถูกยิงแล้วมีผู้มาช่วยเหลือไอ้ดวงแขแล้วแขนกูทะลุไอ้ดิกแล้วไอ้ดวงแขกูทิ้งมันไปแล้วปล่อยมันแล้วที่พากูหลบหนีแล้วไอ้ดิกกูเจ็บเต็มทนแล้ว มานิดอยู่ไหนไม่รู้มันเคยติดตามแม่มึงพากูหนีไปก่อนเดี๋ยวดิกถ้ามันไปแล้ว ดวงแขมาหาพี่ทางนี้ พี่โอ้
ช่วยเหลือน้องด้วยค่ะน้องกลัวมาก
ไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้ตกใจเถอะดวงแขพี่มาช่วยทันเหตุการณ์แล้ว พี่มาสายไปไหมน้อง
ไม่ตายหรอกค่ะ
พี่มาจากไหนเดี๋ยวพี่จะบอกให้เข้าใจว่ามาจากไหน อย่าวิ่ง ท่านเก่งจริงอย่าวิ่งอย่าวิ่งมาฟันกันเลย อย่าไปย่อพอลงอย่าไปย่อมาแต่ไหนผมมาช่วยเหลือผู้หญิงไปแต่พันยาคุณท่านหมู ควันตายนะ กลับหลังหันเลยนู่นเฉยตาลุกไปไม่ได้ไฟแดง อย่าหลวงพ่อ ผมกลัวแล้วหลวงพ่อ อย่าทำผมสิหลวงพ่ออย่าอย่าเลย ผมกลัวหลวงพ่อแล้วผมหมดกระสุนแล้วนะหลวงพ่อฮันแล้วคุยเอามึงแล้ว กูทำให้มึงมัดหลงสู้อยู่นั่นเลยนี่อย่าหลวงพ่อโอ้ยหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ ควันป้องกันตัวกูนี่ เสือ ไม่เคยตายไอ้เพลงนี้ตกตินี่ลาบ ลาบ ทำไมโรแต่กันด้วยวะ เสือ ก็ว่าว่าอย่ายิงอย่ายิงยิงไม่หยุด กลัวเลวลูกทุ่นมีป้ามาสักกี่พาย มึงยิงกับปืนสั้นกูอยากก้าวแขมาเลย เรือประมัดเหลือทุ่นได้พ้นมึง เทียบลมมันพ้นทกเนี่ย ว่ามีตายอยู่เนี่ย ยิ่งกันลุยแต่แกทุ่มไม่ไปลากไอ้พวกเปรต ฮะ แกมาลากเด็กในวัด จาตูบาท ที่ป้าเด็กไม่วัดมาทำไม่ดีไม่ได้ วัดถ้าไปกัดเต็มดังดิ มือนี้ก่อนไปกวัดฟันในกัดเต็มหัวพุทธ ใครนี่กูกูจับเนี่ยพุทธจะมือเหมือ ร้อนไต่ห้องมัน ไม่รู้ด้วยกันว่าพระนี่ก็ฆ่าคนเป็น เออ นี่ใจอะลูกลำนี้ตายเลยปะนั้นคุณไม่รู้ที่อะ อ๋อ นี่กูทำแบบนี้ทำไม่ถูกเลยลงลำไม่ถูกเลยละพวกควันเนียนพึดเลยละ ยังไม่ถูกแล้ว จากลวงลำในจั่วจริงกว่า เราเป็นปลาลงลำว่าคุณมาทำแบบนี้ แล้วคุณนี่ทำทุกเปลือ นี่ก็เรียกว่าปลากองเดียวแต่ตายแต่ตัวมิ่นไม่ตั้งกอง นี่ปลาในวัดเราพยายามสร้างแต่ความดีกันดีตายคุณมาสร้างความชั่วเพียงองเดียววัดว่าอารามมันจะต้องเสื่อมไป ปลาทุกองมันจะต้องเตี้ย จากคุณได้เลี้ยวนี่ลงรับตับนี้เลี้ยวมากโอ้ในควานอยู่ไหนปลดไฟลงแล้วมันวันนี้จะครบแล้วที่บาบา จ้าชีหน้าไปดิ แล้วผมแรงดีๆนี่แรงดีกำแรงกันเนียนหวานเลยแล้วบอกมาชีหน้า ผมว่าคุณทำปันดีทำไม่ถูกนี่ คำแรกไงเรียบร้อยเลยจอยคุณพี่น้องมาเดือดตอนนี้ ก็ว่าไม่ตายว่าอย่ายิงอย่ายิงผมยิงไม่ยุดแล้วควันแดนเนียนไม่ได้ว่าไป แฮมโรแต่กันว่า กูได้กล้องบวชไม่ตันลวกพันสักการะควันไงอ้ามรักที่จริง น่าดูเลย ทีนี้ละร่าง ติดกี่ปีกำติดไปดิ ให้หนังสือพิมพ์ปาดหัวตัวเต้าๆดิ ว่าปลาฆ่าคนตาย เออไม่เคยดับข้าวทีนี้ เจ้าปากเนื้อนุปลาฆ่าปลากันหนังสือพิมพ์ลงมาจริงว่าวัดกัน แต่นี่ปลาฆ่าคน ติดกี่ปีกำติดไปดิ แต่ตอนกับมันยิงปลาเลยถ้าเก่งไม่จับเหมือนกันล่ะได้จับตอนเลยเกิดคุณควันเนียนแล้วเออจริง ก็และทีนี้ นู่นน้องล่วงดารินก็มาแล้วอ่าเดียนแล้วนุกทำใจไก่มานี่ผมไม่เคี้ยวนี่กันฟันลงไปเลยตำพลื้มแล้ว ฮะ อ้าว นี่ใครทำอะไรมันละหลวง ฮะ ผมฟันป้องกันตัวครับ ป้องกันเอาตายเจ้าเหรอป้องกันลืมตัวไปนี่ครับ หลวงทองได้ป้องกันบ้างไหม ไม่ครับตอนนี้ผมมาตึงหลวงล่ำป้องกันเนียนปึ๊ดแล้ว มาตอนไหนป้องกัน เราเป็นพระนั่นหลวงลำ ครับผมรู้แล้ว แล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะไม่รู้ว่าเปลือกันแล้วควันไปแล้วผมแรกไม่ถูกแล้ว ท่านอาจารย์ก็มาแล้วทีนี้แล้วอาจารย์มาน่าดูเลยแต่จะเคยมานี่ผมไม่เกี่ยวนะยายตำรวจมาที่เดียวนี่ ตำรวจมารุมจับเอาจริง ขันคนอื่นมาผมไม่ทน แน่พาไปไหนแล้ววะฮะ จับจัวจริงพอนี่เด็กไปอยู่ในวัดนี่อย่างลากได้เอ้า นี่แต่ตอนนี้ตายอันนี้ มันคิดกลานี่ไอ้ใจมันเลย ใครใจมันนะหลวงหลวงดาริน หลวงหลำฟันป้องกันตัวครับท่านอาจารย์อ๋อ ก็เลยหลวงลำนี่ ป้องกันเอาเพื่อตายเถอะล่ะ นี่อาจารย์เนี่ยพูดพุดปากไปคำนึง ว่าพวกโอบาตอนนี้เป็นหลักยิ่งในวัดต้องตายโอ้มลำตายจริง แต่ว่าได้ อะไร แล้วนี่ว่าเพื่อกันละลงลำทีนี้ฮะ ที่ว่าเพื่อกันละ ว่าเพื่อกันมาพร้อมที่องค์เลยก็ตรวจได้ผลได้ทักเสียงเลย แล้วนั่นก็ผลตายลงแล้ว เพราะว่าไม่เคยนัดที่ตรวจเราเห็นว่าพี่มาหยาดตัวว่าไม่ได้ตัง คิดว่าเรามาทบทวนความจำได้ใช่ไหมล่ะ ตรวจตำบุญจะมั่งไอ้ที่มันพลื้อเด้อ ตอนนี้ก็ผมมีเป็นเจ้าป่าไปเองในฐานะที่ผมในควันมันแต่ว่าในเจ้าป่าไม้บาทเดียวกันแล้ว ยุ่งดีปกติ แต่ล่วงล้ำนี่ทำไรไม่ปีโกรปึ๊ด นู่นลาดดอกแก้ป่าได้ใกล้มักเป็นยานะนู่นล่วงล้ำนู้นฮะ นู่นชาวบ้านก็มากันจานเตี้ยล่วงล้ำป่าตกนี้เป็นหลักสอนเรื่องเดียวไปยายชาวบ้านก็เห็นว่ามันตายด้วยมือพระ หลักสอนนั่นนั่นนั่นก็รอยอวดว่าเราได้ฆ่าคน เออพาไปตั้งว่าดักทางไว้ตรงนั้นเลย พอใจแล้วเนี่ย ฮะ ก็ว่าพาไปหลักสอนให้พรพระนี่ก็เกี้ยก ฆ่าคนตายก็ต้องรับเลย นี่แต่ป่าจะไปหลักสอนพิษช่องกระตุงนะ ฆ่าคนตายพิษอยู่แล้วกันนี่ปลาเกี้ยกแล้วพิษแล้ว นี่เราบอกเขาจะทำตรงมันดีว่าว่าเราได้ฆ่าแล้ว ข้าไปติกาพี่ นั่นหลวงพ่อกะแล้วก็หลวงพี่นดินหลวงหลำแล้วก็หลวงทองไปทำความรู้จักท่านเสียเถอะ โอ้ นมัสการกับหลวงพ่ออืมหวัดดีเลยลูก เจอไรอะลูกผมเองมีนามว่าอุทัยครับหลวงพ่อเป็นพี่ชายของลูกกะอ๋อพี่ชายลาดดวงแก้ค่ะ แล้วจะมาจากไหนอะลูกคืออย่างนี้ครับหลวงพ่อผมพร้อมลุงนุ้ยและลุงเต้ง ชมวิวธรรมชาติอยู่ในกลางป่าได้ยินเสียงปืนดังมากเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่จะต้องต่อ เกิดอารมณ์วูบที่มันดูถูกน้องสาวของผม ผมเลยยิงปืนไปดึงนัดถูกกับที่ต้นแขนของมันทะลุ มันก็วางน้องสาวของผมเลยวิ่งหนีไปดิครับหลวงพ่อโอ้ วาดหน้าอาจารย์หลวงก็เสียเจ้ามาช่วยน้องสาวของเจ้าทันแท้จริงน้องสาวของเจ้าจะต้องอันตราย เพราะพวกเรานี่เป็นปลาทำไรมันไม่ได้ คนหนึ่งลากคนหนึ่งยิงสกัดไว้ แล้วเอ่อศพนี้กูกูและควันเราเดี๋ยวใช้เยอะ เดี๋ยวไม่รู้เคยตามไม่ได้ก่อนไหม มันต้องตามมาจนมันเกิดควันนั่นแหละ เราไล่เหลืองลวกล้ำนี่ ล่วงล้ำเราก็ควันเอาเดี๋ยวใจรอยตัวนั้นมันยิงไม่ยุดกันนี่ล่วงล้ำเกโมแรง คุณบอกจะลองต้องว่าผมตื้อขาตาขางหกเออขาดไม่เถอะบอก ยุ่งแล้วลูกก็ภายในวัดวางอารามแล้วในลุงนุยลุงเถงเจ้าแล้วลูกลุงทั้งสองคนก็มาทำความรู้จักกับหลวงพ่อเถอะ เออหวัดดีเลยกับท่านอาจารย์อืมหวัดดีเลยลูกเจอเรือผมเจอเถงกับหนังตลก หวัดดีกับท่านอาจารย์ครับหวัดดีเลยลูกเจอเรือผมเจอนู่นนุยกับหนังตลก มึงมึงหนังลั่งดิตาเต็ง พลาดอะไรก็ไม่รู้ ควันตังไว้ข้างล่างกูกูว่าจูหนัง จัดโรจริงพอล่วงกันกว่าป้าควันวอนเป็นเกลียว ชาติตู้ก็เหมือนม่อมกูกันเลย กูเล่นความควางควางแกตรงงานควางตรงงานควางกูกูว่าอย่าไปย่อพอล่วง แกหยุดตัน ตันลง ติดว่าบ้ากู ตั้งกูมาแต่ไหนกูมาช่วยเหลือผู้หญิงไปพอนยากูตันโมพรูดกู นั่นแหละเล่นมาพบมึงกูว่ากลับหลังนั้นไปไม่ได้ไฟแดงนั้น คือคำว่าไฟแดงอันตรายอยู่ ชัดดนจริงปลายเลย แต่ปลายได้อยู่มันกับขวดกินเป็ดเนาะ ควันอยู่ในลงต้องไปอมดูควันนักรบคนแล้วดิ พูดเพ้อไปแต่มันแกตาลายอยู่ ที่นี่ได้ลก วันนี้มันยุ่งยากเลยลูกก็ไปในวัดเรา คนก็มา แต่แรกลาดดวงแก้นี่หลวงพ่อว่าจะให้บวชชีเรื่องนี้พบปีใจของเจ้าแล้วนะอย่าบวชแล้วเลย กลับไปบ้านก็ปีใจแล้วนะค่ะผมจะพาน้องสาวกลับบ้านดีครับหลวงพ่อเออหลวงก็คราวนี้วัดเราวันนี้คนมาใต้ พระในวัดเราวันนี้อยู่ไม่ได้เลยจำเป็นจะต้องสึกหมด อาจารย์สึกกันไหมอา จารย์สึกไม่ได้เพราะอาจารย์ดูตัวอาจารย์ดีว่าอาจารย์ไม่มีความผิดผมพูดแบบนั้นไม่ถูก พูดเอาเองว่าไม่มีความผิดแต่คนอื่นก็พูดได้ น้องรุ่นล่วงอรินพิษแค่ไหนลงต้องพิษแค่ไหนพิษแต่ผมนี่ ตอนนี้ไม่ใช่ใครได้ควันนะคนหนึ่ง แต่ก็อยู่ไม่ได้วันนี้สึกไหม หลวงล่วงนรินก็อย่าน้อยใจอย่าเสียใจหลวงต้องก็อย่าเสียใจ ถ้าขึ้นอยู่ต่อไปในวัดก็น่าเรื่องรายขึ้นมาเพ้อ ยุ่งเยอะเลย วัดวาอารามอาจารย์จะสร้างความสงบแต่เพียงผู้เดียวถ้าขึ้นอยู่กันแบบนี้ต่อไปในวันข้างหน้าวัดอาจารย์อย่าว่าแต่คนอีกเก้าแต่พี่ก็ไม่รู้เก้า อย่าเสียใจหลวงนะผมไม่เสียใจและไม่น้อยใจหรอกครับท่านอาจารย์หลวงพ่อก็อย่าเสียใจผมไม่เสียใจอาจารย์เนอะ เออจำเป็นอาจารย์จะต้องสึกได้สึกต่อไหนสึกต่อเดียว แต่สึกที่ไหนไปสึกที่วัด แต่กันสึกสึกที่นี่ไม่ได้ว่าสึกที่นี่ก็ได้ไปผ่าผ้ามาได้ เอาก็ผมมากันลงละมือ อยู่กันในไม้ใต้แคลน ก็น้องอะไรนี่กันอยู่ในมันเหมือนกันเอามากันลงละมือ คอยคนได้ไปเลยไม่รู้ได้ยินไหม อย่าเสียใจอย่าน้อยใจหลงลงจำเป็นอาจารย์จะต้องสึกไง เพราะขึ้นอยู่ต่อไปในวันข้างหน้านี่มันลำบาก เรื่องมันโดนก็มาทุกเรื่องเลยหลง ผมไม่น้อยใจและไม่เสียใจหรอกครับท่านอาจารย์ ถึงเราถ้าไม่รู้ข้อใครเดี๋ยวข้อใครผมพามันตั้งไว้ของเลยเลย